สวัสดีครับ พบกับผมธนชาติ เจริญทรัพย์ครับ มื้อนี้มารีวิว แมคโครมาทำงานอยู่ อ่าแถวหมู่บ้านโพนบกครับ ในวงแหวนในอุดรครับข้างหมู่บ้านจัดสรร อ่า ข้างหมู่บ้านจัดสรรในเขตวงแหวนครับ มา ดึง slope สาครับ เพิ่นเฮ็ดโฮมสเตย์ เพิ่นเฮ็ดโฮมสเตย์ดึง slope ให้เพิ่นครับ แต่งให้สวยงาม มันเป็นงานของ ที่ธนชาติ เจริญทรัพย์ ถนัดครับ คนขับฝีมือถนัดครับ ที่ที่สามารถ ดึง slope ได้ครับ แต่งงานให้สวยงามครับ คือปกติแล้วมันสิอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ ครับ มันยังบ่บ่งามบ่หยังครับ เพิ่นสิ อยากได้ออกมาให้มันเป็นรูปแบบนี้ครับ ที่สวยงาม ที่ธนชาติ เจริญทรัพย์ได้เขามาเฮ็ดเป็นมือที่สองแล้วครับ อ่าเป็นมือที่สองแล้ว เพิ่นบ่เน้นความเร็วครับ ขอแต่งานนี้ ให้มันสวยสวยงามครับ คือว่าต้องการสวยงามอย่างเดียวครับ มันสามารถเป็นรูปแบบนี้ครับ ดึง ดึง slope มาให้เป็นเพียงกันแบบนี้ครับ คือว่าให้สวยงามนะครับ เป็นสาของเพิ่น ธนชาติ เจริญทรัพย์ก็ได้รีวิวให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับงานก็เริ่มครับ ในเริ่มของการทำงานขอให้เฮ็ดไปครับ ครับธนชาติ เจริญทรัพย์ หากินในเมืองจักสองสามมื้อกันครับ มื้ออื่นก็คงสิออกไปบ้านนอกเฮา ครับ เป็นแบบนี้ครับ คอยเฮ็ดคอยดึงไปครับ สาเพิ่น ลักษณะนี้ครับ เขตย่านทิศหมู่บ้านจัดสรรครับ หมู่บ้านจัดสรรเฮา มาธนชาติ เจริญทรัพย์ มื้อนี้ เอามาครับ บรรยากาศภายนอกครับ มารูปแบบนี้ครับ สออกมาเป็นลักษณะ แต่งครับมื้อนี้คาดว่าก็คือสิเสร็จแล้วครับ คาดว่าถ้าบ่มีอุปสรรคหยัง ก็ เฮ็ดขอเฮ็ดไปเล่นไปครับคาดว่าใช้เวลา แต่ว่ามื้อนี้สิแต่งดึง slope ฝั่งนี้ คงสิเสร็จครับ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมธนชาติ เจริญทรัพย์ที่มารีวิวให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ในช่วงการทำงานต่อไปนะครับ เป็นการ รีวิวน้อยๆของช่องน้อยๆของธนชาติ เจริญทรัพย์ครับ ที่รีวิวการเฮ็ดงานให้ของไปเรื่อยครับ เฮ็ดไว้เบิ่งไปเรื่อยแหละครับบ่มีหยัง หลายครับรีวิวในการทำงาน ไปงานนั้นงานนี้ไปครับคันมีเวลาคันบ่มีเวลาก็บ่นั่นครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอจบเพียงรีวิวเพียงแค่นี้ครับครับขอบพระคุณหลายๆ